กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiSTs เช่นเคยนะกับเกม Soul Land New World นั่นเองครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับผมหลังจากเปิดทดสอบ CBT มาถึง 7 วันแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับส่วนตัวของผมนะและถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยก็ได้และก็ในคลิปนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาพูดคุยกันนั้นผมขอแนะนำโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณกันก่อนนะครับผมนั่นคือ LD Player 9 ครับผมใช้มาอย่างยาวนานแล้วไม่ว่าครั้งไหนที่ทุกคนถามเนี่ยก็คือ LD Player 9 ครับผมไม่เคยไปใช้โปรแกรมจำลอง Android อื่นเลยเนี่ยอย่างเช่นเกม Soul Land New World ตัวนี้ยังไม่มีเวอร์ชัน PC ใช่ไหมเนื่องจากยังไม่ได้เปิดจริงก็ทำให้แบบว่าผมเนี่ยโหลดโปรแกรมจำลอง Android LD Player 9 แล้วดูโคตรที่จะลื่นไหลนะครับผมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้กระตุกอะไรเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะโหลดนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเอามาของจินบัง โอเคนะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับทางร้านเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเติมถูกเติมไวอย่างแน่นอนแล้วก็ทางด้านของ Soul Land New World เมื่อเปิดเซิร์ฟจริงเนี่ยก็น่าจะมีแพ็คให้ทุกคนได้เติมในราคาถูกๆก็สามารถไปติดตามทางเพจ PowerPay กันไว้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเป็นสายเติมในราคาประหยัดโอเคเอาล่ะเรามาเริ่มบ่นกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการทดสอบ CBT ทั้งหมด 7 วันเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวนะถามว่าผมรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ผมมองว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเยอะไปถามว่ามันดีไหมมันดีนั่นแหละนะครับผมมันดีมากๆด้วยแต่ว่าเราเนี่ยมันเสียเวลาเล่นเยอะเกินไปไหมอย่างเช่นวันแรกเนี่ยไม่ว่าผมจะเล่นในเซิร์ฟไต้หวันก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ5ชั่วโมงใช่ไหมขนาดผมแบบว่า skip เนื้อเรื่องอะไรรีบๆทำให้แบบเสร็จทุกอย่างแล้วพอมาเปิดจริงนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ที่5ชั่วโมงขึ้นดังนั้นคุณเตรียมเวลาไว้เลยว่าตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณจะใช้เวลาในการเล่นประมาณ5ชั่วโมงขึ้นนะครับผมถามว่าเฮ้ยไม่5ชั่วโมงได้ไหมก็แล้วแต่นะครับผมคุณอาจจะแบบเคลียร์คอนเทนต์ไม่เสร็จภายใน1วันก็ได้นะผมสำหรับวันแรกนะก็อาจจะตามเพื่อนไม่ทันเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมMMO ด้วยนั่นแหละมันก็คือเกม Open World ที่มีการยกระดับขึ้นมา Open World ที่เสียเวลาชีวิตแล้ว MMORPG เนี่ยก็คือเสียเวลาชีวิตอีกขั้นหนึ่งครับ <laughs> ซึ่งเสียเวลาชีวิตยังไงเรามาดูกันดีกว่าโดยตรงนี้เนี่ยเป็นสำหรับภารกิจประจำวันนะอย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของการล่าวงแหวนไม่กดดูดีกว่าไหม <laughs> ไม่กดดูดีกว่าโอเคการล่าวงแหวนเนี่ยก็จะมีทั้งตั้งตี้แล้วก็ลงคนเดียวในเรื่องแบบภารกิจประจำวันนะผมข่าวสารโต้หลัว dungeon แบบทีมนะครับผมตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถลงได้2ครั้งต่อวันโดยโหมดยากเนี่ยก็คือเราจะลงได้2ครั้งทุกๆสัปดาห์เนาะโดยปัญหาของตรงนี้เนี่ยก็คือการตั้งตีนี่แหละบางครั้งเรากดแบบว่าสุ่มมันไม่จับไม่เจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะทุกคนเนี่ยจับทีมเหมือนกันหมดแต่ไม่มีใครตั้งตี้เพราะอะไรอ่ะผมแบบไม่กดจับทีมใช่ไหมปกติผมจะสร้างทีมเพราะว่าสร้างทีมเนี่ยมันมีคนเข้ามาแบบสร้างแป๊บเดียวมีคนเข้ามาแล้วก็ได้กดเริ่มเล่นเลย แต่ถ้าเกิดว่ากดสุ่มนะครับผมก็คือไม่มีโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่มีใครสร้างตี้และแบบกดสุ่มเหมือนกันหมดทำให้ไม่มีตี้อยู่ <laughs> ดังนั้นก็อย่าสุ่มกันเยอะนะครับผมตั้งตี้กันบ้าง <laughs> ไม่มีใครตั้งตี้ก็ไม่มีใครพาลงนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมดินแดนสวรรค์มีตรงนี้นะครับผมการหาการ์ดด้วยล่ะนะครับผมหาการ์ดพวกนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องราวสำนักนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตอบคำถามแล้วก็จะเป็นในเรื่องของไอ้ตามล่าสมบัติแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือหอการค้าเป็นการเอาอะไรเอาของไปส่งประมาณนั้นนะครับผมอย่างเช่นพวกปลาเราก็ต้องไปตกปลานะครับผมแร่เราก็ต้องไปขุดแร่หรือถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเนี่ยเราสามารถแบบว่าซื้อของมาส่งได้ <laughs> จะเป็นประมาณนี้โดยถามว่ามันเยอะไหมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะเยอะครับถึงแม้ว่าจะเป็นระบบ auto เขามีมาให้เนี่ยมันก็ไม่ได้เคลียร์เสร็จทุกอย่างเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมก็มีนะแล้วก็การ์ดตรงนี้ก็สามารถเคลียร์ได้แล้วแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเคลียร์ได้เช่นกันแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มีเสียดายมากนะครับผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราจะเอาอะไรมากกับ7วันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเพิ่มระบบ auto ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราเล่นจำเจในทุกๆวันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อโดยตรงนี้เป็นเพียงแค่ภารกิจประจำวันครับยังมีอีกหลายอย่างเช่นการล่าแบบสัตว์ในส่วนตรงนี้นะครับผมหรือแม้กระทั่ง PP โรงเรียนอะไรต่างๆนานาโหมีอีกเยอะครับ ในการเลื่อนขั้นนะครับผมแล้วก็ท้าดวลก็ยังมีอีกครับ อันนี้เป็นการฝึกจำลองนะของรางวัลจะดีมากเลยเป็นการไต่หอเพียงแค่คนเดียวนะครับผมกับคู่หูของเราอีกประมาณ4ตัวนี่เห็นไหมมีบอสลงบอสโลกโอ้โหกิจสำนักนั่นแหละนะครับผมขอย้ำอีกทีว่าเกมนี้เนี่ยสำหรับส่วนตัวของผมนะผมชอบระบบทุกอย่างเลยยกเว้นแต่ว่ามันค่อนข้างเสียเวลาชีวิตแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในการทดสอบ CBT เนี่ยมันจะมีการแจกหลงๆใช่ไหมคุณควรที่จะทำให้เสร็จประมาณไม่ใช่ประมาณเราทำให้เสร็จทุกอันเลยนะครับผมอย่างเช่นเข้าวันที่4คุณก็ต้องทำวันที่4เสร็จให้หมดถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ลงๆนะอันนี้มันก็สามารถทำได้เรื่อยๆแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ไวๆหน่อยก็พยายามทำหน่อยแต่สิ่งที่ผมไม่ทำก็คือเข้าวันที่7เนี่ยเซิร์ฟมันปิดพอดีไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะตั้งใจทำไปทำไมผมก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับผมแล้วก็ต่อไปอย่างที่2เรื่องระบบกาชากันละกันที่ผมจะบ่นเนี่ยถามว่ามันเกลือไหมนะครับผมขอบอกได้เลยว่าโคตรที่จะเกลือนะครับผมโดยสำหรับ rate ในเรื่องของการสุ่มใช่ไหมมันก็ถือว่าไม่ได้แย่หรอก 0.82 แต่ว่าการสุ่มที่เราจะได้ขึ้นมาเนี่ยการันตีอยู่ประมาณ70ครั้งสายฟรีเนี่ยถามว่ายากไหมผมมองว่าค่อนข้างยากไม่รู้ว่ามันจะมีการแจกเพิ่มเติมเยอะไหมนะครับในช่วงระยะเวลาในการเปิดเซิร์ฟอาจจะมี login เอาพวกเหรียญสีฟ้านะครับผมประมาณนี้เมื่อเราเนี่ยสุ่มครบประมาณ53ครั้งเป็นต้นไปก่อนจะถึง70นะมีโอกาสออกอันนี้ผมให้เลยนะครับผม53ครั้งเป็นต้นไปเนี่ยออกแน่นอน แล้วกดไปถึง53ครั้งใช่ไหมแล้วเรากดอีก10ครั้งนะผมมันก็จะไป60พอดีก็คือออกแน่นอนไม่มีใครถึง70หรอกมั้งถ้าเกิดถึง70เนี่ยก็คือเกลืออย่างมากเลยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโคตรที่จะเกลือบางคนอาจจะทดสอบ CBT มาแล้วผมได้ถึงดาวรุ้งดาวฟ้าครับพี่อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าคุณเนี่ยรับเหรียญมาจากกิจกรรมใช่ไหมล่ะและกิจกรรมเนี่ยรับวันละ200ก็เท่ากับวันละ 6,000 บาทซึ่งมันเป็นเหรียญจำลองของการเติมเปิดเซิร์ฟเวอร์จริงเนี่ยเขาไม่ได้เหรียญให้บัตรกำนัลคุณขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนดังนั้นนะผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นฟรีจริงๆเนี่ยมันใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ3วันถ้าเกิดว่าใครขยันหน่อยอาจจะเร็วมากกว่านั้นนะครับผมในการสุ่มการันตีตู้ limited นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเก็บดองไว้เหอะนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีรอไปเปิดตู้อื่นดีกว่าจะได้แบบว่าเอาไว้อัพดาวอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแจกในเรื่องของกาชาปอง ตู้ถาวรค่อนข้างเยอะครับคุณสามารถใช้เป็นเบญจมาศกับหลงหลงเนี่ยโอ้โหก็คอนเทนต์สบายมากๆแล้วจริงๆเนี่ยผมแบบแทบไม่มีตัวละครเลยนะทางซานคอนเนี่ยผมก็เพิ่งสุ่มเล่นๆมาไหนๆก็จะปิดเซิร์ฟแล้วจริงๆผมเล่นฟรีมาโดยตลอดถามว่ามันยากไหมไม่ได้ยากนะผมแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่ว่าคุณเติมเนี่ยมันจะสบายขึ้นเยอะ <laughs> การผ่านหอเนี่ยก็จะผ่านไวนะของการ PVP ก็จะเก่งกว่าผู้เล่นคนอื่นนั่นแหละก็คือปัญหานะผมจะเป็นประมาณนี้เนาะก็มีอะไรให้ผมบ่นอีกอะก็ไม่น่าจะมีนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวของผมแล้วผมมองว่ามีแค่เรื่องเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องคอนเทนต์ที่มันเยอะเกินไปทำให้วันหนึ่งเนี่ยเราเสียเวลากับเกมนี้ค่อนข้างเยอะบางคนอาจจะแบบอยากเล่นหลายเกมก็อาจจะไม่มีเวลาแค่เล่นเกมเดียวเกมนี้เนี่ยมันใช้เวลาเยอะก็เหนื่อยไปแล้วบางคนก็แบบเป็นสายทำงานมีเวลาเล่นน้อยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าไม่ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับคนที่มีเวลาเล่นน้อยเนี่ยไปหาเล่น turn-based เหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้ว <laughs> หรือไม่ก็รอ Open World ก็ได้ Open World เนี่ยมันก็จะลดในเรื่องของแบบการเสียเวลาชีวิตมาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยมันเสียเวลาชีวิตจริงๆครับดูดิระบบผมยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของทักษะชีวิตที่คุณเนี่ยจะต้องไปตกปลาบ้างล่ะขุดแร่นะครับผมเก็บสมุนไพรหรือแม้กระทั่งระบบฟาร์มที่คุณต้องเลี้ยงสัตว์โอ้โหเยอะแยะนะครับผมทั้งแบบกิจกรรมสำนักอีก <laughs> กิจกรรมสำนักนะครับผมขออภัยลิ้นพันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันส่วนตัวของผมมีเพียงแค่ประมาณนี้แหละก็คือคอนเทนต์ที่มันมากเกินไปขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดว่าคุณมองหาโปรแกรมจำลอง Android ก็ต้อง LD Player 9 และถ้าเกิดว่าคุณมองหาร้านเติมเกมดีๆก็ต้อง PowerPay นั่นเองครับ